คุณผู้ชมครับในงานแถลงข่าวพันธมิตรร่วมกันระหว่างสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดกับจูบิโลอิวาตะนั้นนะครับ ก็ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณโทชิยะ ฟูจิตะ อดีตนักเตะตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของสโมสรจูบิโลนะฮะ ก็ได้ถามเขาถึงโอกาสของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในเส้นทาง AFC Champions League นะครับ ในฐานะที่ตัวเขาเองคุ้นเคยกับอุระวะเรดไดมอนด์เป็นอย่างดี เขามีมุมมองเกี่ยวกับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราอย่างไรบ้างในเส้นทางของ UCL นะฮะ และนี่นะครับคือบทสัมภาษณ์ที่สัมภาษณ์คุณโทชิยะฟูจิตะครับ อย่างใน UCL จูบิโลเอ้ยอุระวะเรดไดมอนด์เนี่ยเป็นทีมแบบไหนนะน่ากลัวมากไหมฮะ
え今回うちのチームはレッズと対戦することになってるんですけれども、ちょっと浦和レッドダイヤモンドに関して何かご意見があるでしょうか。
浦和レッズは日本で一番大きいサポーターもいっぱいいるクラブなんで、その素晴らしさを、知ってもらうすごいいいチャンスだと思う。
นะครับอุราวะเรดไดมอนด์นะครับถือเป็นทีมที่มีแฟนหรือกองเชียร์เนี่ยมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ถ้าสมัยเมืองนองได้เล่นก็คงจะได้รู้ครับว่าเขาสุดยอดในเรื่องของกองเชียร์นะครับสุดยอดในเรื่องของ supporter มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ได้ข่าวว่าเขาเปลี่ยนโค้ชใหม่โค้ชคนนี้เก่งมาก สามารถแก้เกมอะไรเก่ง
監督は新しく変わったっていうニュースを聞いたんですけれども、新しい監督はいかがでしょうか。
その監督の戦術が1年を通して、選手にきちんと伝えていけたと思うから、来年が楽しみだと。
ก็คิดว่าแผนการเล่นของโค้ชที่เข้ามารับงานในปีนี้เป็นปีแรกนะครับก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ถ่ายทอดสู่นักเตะจนออกมาเป็นรูปเป็นร่างจนท้ายฤดูกาลเราก็เห็นว่าเขาจบที่เท่านี้นะครับก็ปีหน้าเนี่ยผมคิดว่ามีอะไรให้ลุ้นอีกเยอะเลยครับก็น่าสนุกดีกับตรงนั้นด้วยครับเมืองทองはうちのチームはアウェーでどういう準備していけばいいんでしょうか。
ACL
です
レッズ、もうそのままプレシーズンだから、ACL ね。浦和レッズ守備が堅いチームだから、
なるほど。
思い切って攻撃して、とにかくゴールを奪うこと。
นะครับทีมอุระวะเรดไดมอนด์เป็นทีมที่กองหลังเหนียวมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปนะต้องลุกพยายามเน้นเรื่องเกมลุกให้เต็มตัวนะครับแล้วก็พยายามหาจังหวะเนี่ยชิงเข้าทำประตูให้ได้นะครับ